ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
โอเคค่ะ ข้อ ห้าสิบห้า นะคะ ข้อ ห้าสิบห้า ถามว่าข้อใดไม่ใช่สาเหตุของการล่าอาณานิคม ข้อ หนึ่ง ความต้องการแหล่งวัตถุดิบและตลาด ข้อ สอง ความต้องการสร้างความยิ่งใหญ่ของชาติจักรวรรดินิยม ข้อ สาม ความขัดแย้งในอุดมการณ์ทางเศรษฐกิจและการเมือง ข้อ สี่ ความเชื่อของพวกจักรวรรดินิยมในเรื่องภาระของคนผิวขาว อันนี้เน้นตรงที่ไม่ใช่สาเหตุก็แล้วกันของการล่าอาณานิคมตึ๊ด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  ข้อไหนไม่ใช่สาเหตุของการล่าอาณานิคม อันดับแรก มาดูกัน ข้อหนึ่งบอกว่าความต้องการแหล่งวัตถุดิบและตลาดเป็นสาเหตุของการล่าอาณานิคมหรือเปล่า เป็นนะ เพราะว่า มันเป็นยุคนี้แล้วไง ปฏิวัติอุตสาหกรรมใช่ปะ นี่ไง นี่นะ ปฏิวัติอุตสาหกรรม อ่ะฮะ เพราะว่ายุโรปเข้าสู่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมแล้วก็เลยต้องการแหล่งวัตถุดิบ ก็คือพอพอได้แหล่งวัตถุดิบมาเสร็จ ก็จะไปเข้ากระบวนการอุตสาหกรรมใช่ไหมออกมาเป็นสินค้า พอได้สินค้าออกมาก็ต้องออกไปขายที่ตลาด ส่งขายไปตามตลาด เพื่อระบายสินค้าใช่ปะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันก็เลยต้องล่าอาณานิคมเพื่อหาแหล่งวัตถุดิบไง แล้วก็พอได้แหล่งวัตถุดิบแล้วเนี่ย พอตอนหลังก็จะมาเป็นตลาดด้วย ถูกนะจ๊ะ ข้อสองความต้องการสร้างความยิ่งใหญ่ของชาติจักรวรรดินิยม อันนี้ก็คือ ยุคนั้นยุโรปใช่ป่ะมีอังกฤษฝรั่งเศส อะไรนะโปรตุเกสฮอลแลนด์อะไรเงี้ยคือ ต่อเรือสำเร็จไงก็เป็นมีนักเดินเรืออะไรเงี้ยก็เริ่มกลายเป็นเจ้าสมุทรเออล่าอาณานิคมล่องเรือเนี่ยน่านน้ำของฉันน่านน้ำของเธออะไรแบบเนี้ยใครมีอาณานิคมมากกว่าก็เป็นแบบผู้ยิ่งใหญ่ทางทะเลอะไรแบบเนี้ยก็คือแข่งกันสร้างความยิ่งใหญ่ของชาติจักรวรรดิถูก เว้นข้อสามมาดูข้อสี่ ความเชื่อของพวกจักรวรรดินิยมในเรื่องภาระของคนผิวขาวภาษาอังกฤษเขาเขียนอย่างนี้ White man's burden นะ ก็คือพวกยุโรปเป็นพวกคนผิวขาวใช่ไหมแล้วก็คือจะมาล่าอาณานิคมพูดง่ายๆคือจะมายึดประเทศเขาก็หาข้ออ้างก็บอกประมาณว่าประเทศของชาวเอเชียไม่ซีวิไลเลยอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวเขาจะมายึดประเทศตัวเองแล้วทำให้ประเทศตัวเองซีวิไลนะเพราะฉะนั้นเรายอมให้เขายึดซะดีๆเลยแบบเนี้ย ประมาณนั้นเขาจะมารับภาระทำให้ประเทศตัวเองซีวิไลเองอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นแล้วก็ใช่ สาเหตุของการล่าอาณานิคมก็คือความเชื่อในเรื่องนี้แหละถูกนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลยเหลือข้อสามใช่ปะความขัดแย้งในอุดมการณ์ทางเศรษฐกิจและการเมือง อันนี้นะ ยังไงทำไมถึงไม่ใช่ทำไมถึงไม่ใช่ยุคล่าอาณานิคมอันนี้เป็นยุคสงครามเย็น นะคะความขัดแย้งในอุดมการณ์ทางเศรษฐกิจเนี่ยยุคสงครามเย็นนะ สงครามเย็นใช่ไหม มันจะมีผู้นำสอง สองคนไม่ใช่สิสองประเทศมากกว่าประเทศอเมริกากับประเทศโซเวียตอยู่ โซเวียตใช่ป่ะอเมริกากับโซเวียตอเมริกาเนี่ยเน้นเสรีนิยม หรือทุนนิยมนั่นเองส่วนโซเวียตเนี่ยเน้นสังคมนิยม เสรีนิยมก็คือแบบให้เอกชนดำเนินการเองมือใครยาวสาวได้สาวเอาแต่สังคมนิยมเนี่ยรัฐจะเป็นคนดำเนินการ อันนี้เป็นเรื่องเศรษฐกิจ แล้วก็มีเรื่องการเมืองอีกต่างหาก เขามีอุดมการณ์ทางการเมืองต่างกันอย่างอเมริกาเนี่ยจะมีอุดมการณ์ทางการเมืองเป็นประชาธิปไตยหรือว่า democracy แต่ว่าถ้าสังคมนิยมหรือว่าโซเวียตจีนอะไรแบบนี้ จะมีอุดมการณ์ทางการเมืองเป็นคอมมิวนิสต์ นะคะโอเคป่ะเพราะฉะนั้นแล้ว ความขัดแย้งในอุดมการณ์ทางเศรษฐกิจและการเมืองเนี่ยมันอยู่ในยุคสงครามเย็นไม่ใช่ยุคล่าอาณานิคมก็เลย ต้องตอบข้อสามข้อใดไม่ใช่ก็คือข้อนี้แหละโอเคนะคะ โอเคค่ะ ข้อห้าสิบหกนะ ข้อห้าสิบหกถามว่า ปัจจัยข้อใดทำให้การเรียกร้องเอกราชของอินเดียประสบผลสำเร็จ ข้อหนึ่ง การรวมพลังชาตินิยมชาวฮินดู ข้อสอง การต่อสู้อย่างสงบโดยยึดหลักอหิงสา ข้อสาม การสนับสนุนจากองค์การสหประชาชาติ แล้วก็ข้อสี่ การร่วมมือกันระหว่างชาวฮินดูและมุสลิม ข้อนี้ การเรียกร้องเอกราช อินเดียเรียกร้องเอกราชจากประเทศอังกฤษนะคะ ตอนแรกอังกฤษ อินเดียเนี่ยเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ อ่า อังกฤษเป็นเมืองแม่ของอินเดีย ประมาณนี้ แล้วคือตอนหลังเขาก็พอจบยุค พอจบอะไรนะ สงครามโลกครั้งที่สองแล้ว เออ เขาก็มาเรียกร้องเอกราชกัน มีประเทศเกิดมาเยอะแยะหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะ อืม โอเค คือข้อที่ถามว่าอินเดียเป็นอิสระจากอังกฤษได้อะเพราะอะไร อันนี้ตอบได้เลยว่า เพราะว่าการต่อสู้อย่างสงบโดยยึดหลักอหิงสา อหิงสานี้ไม่ใช่จิกโกมีกรรมนะน้อง แต่แปลว่าไม่ ไม่แบบเงียบๆอะ ดื้อเงียบ พูดง่ายๆ เออ ดื้อเงียบ วิธีอหิงสานี่ก็โดยท่านมหาตมะคานธีเขียนอย่างนี้นะจ๊ะ มหาตมะคานธี อืม ก็คือหลักของเขาก็คืออังกฤษเมืองแม่อะสั่งอะไรมา อินเดียก็ไม่ทำ ไม่ใช่แบบประท้วงกันแบบเออกระเลิกอะไรเงี้ย คือสมมติอังกฤษสั่งมาบอกว่า เนี่ย เก็บภาษีขึ้นจาก สามเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน อินเดียก็จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิม ไม่ยอมจ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบเนี้ย จะบอกว่าไม่จ่ายก็ไม่ได้นะ ก็จ่ายแล้วอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าเรา เราไม่ทำตามคำสั่งแล้วอะไรแบบเนี้ย เป็นการต่อต้านแบบดื้อเงียบ แล้วก็ไม่ ไม่นิยมความรุนแรงนะ ไม่ ไม่ตอบโต้ด้วยความรุนแรง ก็เลยในสุดก็สามารถเรียกร้องเอกราชจากประเทศอังกฤษได้สำเร็จ โดยมหาตมะคานธีนะคะ วิธีอหิงสา แล้วก็การที่มหาตมะคานธีเนี่ยเป็นคล้ายๆกับผู้ปลดปล่อยอินเดียออกจากการยึดครองของอังกฤษเนี่ย พอในภายหลังอ่ะ คนนามสกุลคานธีหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยจะมีอิทธิพลมากในเรื่องของการเมืองนะ อินเดียนี่เป็นประเทศประชาธิปไตยที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะ อืม คนเยอะที่สุดในโลก ก็คือถึงแม้เขาประชาธิปไตยของเขาก็คือมีการเลือกตั้งมีพรรคการเมืองหลายพรรคอะไรเงี้ย แต่พรรคที่ชนะตลอดอ่ะ คือพรรคที่คนนามสกุลคานธีอ่ะ เออ อยู่ในพรรคด้วยนะคะ โอเคไหมเอ่ย นี่แค่เสริมมาเฉยๆว่านามสกุลคานธีนี่มีอิทธิพลมากในเรื่องการเมืองจนถึงปัจจุบันนี้ แต่ว่าคำคำตอบของข้อห้าสิบหกก็คือข้อสอง การต่อสู้อย่างสงบโดยยึดหลักอหิงสาของท่านมหาตมะคานธี โอเค